JT3 เครื่องเจียร 4 นิ้ว 1,800 วัตต์ เครื่องเจียรไฟฟ้าที่ทันสมัย ความทนทานสูง ความเร็วสูง 11,000 รอบต่อนาที ความปลอดภัยที่สูง ฟรี ใบตัด 6 แผ่น สวัสดีครับ แนะนำเครื่องเจียรไฟฟ้าที่ทรงคุณภาพครับ ท่านลูกค้าที่เคยใช้เครื่องเจียร JT3 คงจะพบว่า มันไม่เพียงแค่เครื่องเจียรที่มีกำลังไฟมาก และมีความเร็วในการทำงานที่สูงเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องที่มีคุณสมบัติที่ทำให้น่าสนใจมากมาย เราไปรู้จักกับคุณสมบัติที่โดดเด่นของสินค้านี้กันนะครับ JT3 เครื่องเจียรลูกหมู 4 นิ้ว 1,800 วัตต์ พร้อมด้ามจับและฝาครอบป้องกัน คุณสมบัติเด่นดังต่อไปนี้ ความทนทานและมั่นใจในการใช้งาน กำลังไฟ 1,800 วัตต์เต็ม คอยทองแดงแท้ทำให้เครื่องเจียร JT3 มีประสิทธิภาพสูง และทนทานในการทำงานทุกระดับ มีฝาครอบใบเจียรที่ทนทานต่อการบิดเบี้ยวป้องกันได้อย่างมั่นใจ มีความหลากหลายในการใช้งาน ความเข้ากันได้กับพื้นผิวหลากหลายประการ เช่นพลาสติก ไม้ กระจก เครื่องเคลือบ โลหะ เซรามิก หินอ่อน คอนกรีต ผนังเบา ไฟเบอร์กลาส แกรนิต อิฐ มีความสะดวกและง่ายต่อการใช้งานครับ มีด้ามจับด้านข้างที่สามารถปรับใช้งานได้ทั้งทางซ้ายและขวา สวิตช์ด้านท้ายทำให้ใช้งานได้อย่างง่ายดาย ประสิทธิภาพที่สูง ด้วยความเร็วรอบ 11,000 รอบต่อนาที ทำให้งานเจียเสร็จสิ้นได้อย่างรวดเร็ว ความปลอดภัยและความเป็นมืออาชีพ ระบบระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ เครื่องเจียรที่เหมาะสำหรับการใช้งานมืออาชีพ พิเศษในการซื้อนะครับ ฟรี ใบตัด 6 แผ่นเพื่อความสะดวกในการใช้งานทันที ประกันจากซัพพลายเออร์ การรับประกันคุณภาพจากซัพพลายเออร์เพื่อความมั่นใจในการใช้งาน สำหรับใคร ผู้ที่ต้องการเครื่องเจียรที่มีประสิทธิภาพสูงและทนทาน ช่างระบบ ช่างไม้ หรือผู้ที่ต้องการเครื่องมือที่หลากหลายในการใช้งาน เรามีคำแนะนำในการใช้งานครับคือ ควรใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนตัวเมื่อใช้งาน อ่านคู่มือการใช้งานก่อนการใช้งาน เพื่อประสบการณ์การใช้งานที่ดีที่สุด สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณครับ